นะครับก็กล่าวว่าสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปการทำงานของนะครับ หนุ่มๆนะครับพนักงานขององค์การบริหารส่วนตำบลคุริงนะครับ ก็เนื่องด้วยนะครับ เป็นกิจวัตรหน้าที่นะครับที่จะต้อง เขาเรียกว่าการนำน้ำอุปโภคบริโภคนะครับ มาให้กับ ประชาชนนะครับของพื้นที่ตำบลคุริงนะครับ ก็นี่เป็นหนทางนะครับที่จะเข้าไปสู่นะครับบ้านของประชาชนนะครับที่เราต้องนำน้ำให้นะครับโดยสภาวะ อย่างไรนะครับ ก็ ต้องไปครับต้องไปนะเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนะครับ ช่วงนี้นะครับฝนไม่มีนะครับก็ยังพอได้ เอ่อเขาเรียกว่า พอได้วิ่งนะครับแต่ถ้าฝนก็อาจจะมีการทะลื่นถลายนิดๆหน่อยๆก็ต้อง ต้องทำนะครับทำ ไม่ใช่ว่าก็ต้องทำคือ หน้าที่โดยตรงนะครับ ฝนแล้งนะครับน้ำหมด นะครับ ก็ ขอน้ำจาก อบต.นะครับเพื่อนำมาใช้นะครับเกี่ยวกับ บริโภคบ้างให้สัตว์บ้างนะครับวัวควายไก่อะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้ก็ จะเข้ามาสู่นะครับพื้นที่นะครับ ก็กระต้อนกระแท่นนะครับ พื้นที่ของบ้านนะครับบ้านที่ว่า อันตรายนะครับเพราะว่าอยู่บนเขาสูงนะครับเขาสูง โดย ทางก็แคบนะครับทางก็แคบ อันนี้ก็ เข้ามาถึงโดยสวัสดิภาพนะครับ ก็ ทำการนะครับ นำน้ำลงไปใส่นะครับ ในโอ่งน้ำ ในถังน้ำ นะครับรถยนต์มีครับ แต่ มาถึงแล้วนะครับถึงแล้ว โดยสภาพการที่นะครับไส้คลอน นะครับกลับไปก็กินข้าวได้เยอะนะครับเพราะว่า ลำไส้จัดระบบระเบียบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกระท่อมนี่ก็มีนะครับบ้านเขา ตอนนี้เป็นเศรษฐกิจแล้วนะครับ ลุทอมลุทอมนะครับ นะครับข้างล่างนี่ก็เป็นตีนเขานะครับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับที่มีปาล์มนะครับมีสวนปาล์ม มีหลายๆอย่างนะครับทางบ้านมีวัวนะครับก็ต้องให้วัวกินนะครับ คน คนด้วยนะครับสัตว์ด้วยนะครับท่อก็มีครับท่อน้ำ เกลื่อนกลาดไปหมดนะครับแหล่งน้ำก็น่าจะมีครับ แต่ เราก็ต้องมาส่งครับในเมื่อเขาไปขอนะครับเราก็ต้องเอามาให้นะครับ เรื่องปกตินะครับ ท่อน้ำนะครับที่เขาได้ ตัดแต่งไว้เพื่อทำระบบน้ำให้กับต้นไม้นะครับ วันนี้ก็ได้ต่อนะครับต่อท่อนะครับเพื่อ ส่งน้ำให้ลงไปอยู่ในโอ่งน้ำ ของบ้านหลังนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเรา ทำด้วยใจนะครับทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แต่ความลำบากนะครับมันต้องมีแน่นอนนะครับทำงานถ้าไม่มีอุปสรรค ถือว่าไม่ใช่งานนะครับ มันเป็นเป็นเงนนะครับเป็นเงนไม่ใช่งาน นะครับก็ต้องมีความลำบากกันบ้าง ไม่มากกันหน่อยนะครับ <coughs> ก็เล่าสู่กันฟังนะครับตอนนี้ก็ปลายสายนะครับซึ่งมาลงโอ่งนะครับ ก็ เป็นการ เขาเรียกอะไรอะ น้ำสะอาดไว้ดื่มกินนะครับไว้ดื่มกิน ครับนี่คือเจ้าของบ้านนะครับอยู่ดีนะครับก็ขยันขันแข็งนะครับ อบตเราก็ต้องเขาเรียกว่าทำทุกอย่างนะครับทำทุกอย่าง ก็ล้างโอ่งด้วย ก็ไม่แน่นะครับบางครั้งบางคราว วันนี้ก็จะขโมยต้นไม้นะครับ <laughs> พูดเล่นครับพูดเล่นไม่มีอะไรครับต้นไม้ก็สวยนะครับปลูกก็เยอะแต่น้ำไม่มีที่จะให้ก็เลยต้องขอ งัวก็สวยครับเพราะว่าเป็นสายพันธุ์ยอดเยี่ยมนะครับ ปาล์มก็ดีดีนะครับแต่งัวกินใบไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็นี่แหละครับ มันเป็นเรื่องราวนะครับความเป็นมาของการ เดินทางนะครับอันแสนสะบักสะบอมของการนำน้ำมาส่งให้กับชาวบ้านนะครับทุ่มเทครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับทุ่มเทครับทุ่มเท ก็ ไม่ไม่ทุ่มก็เทครับตอนนี้ประมาณสักสิบเอ็ดโมงได้นะครับสิบโมงกว่าๆก็ต้องเทครับพอมาถึงที่แล้วจะไปเทตอนทุ่มก็คงจะกลับไม่ได้แล้วครับเพราะมืดมองทางไม่เห็นนะครับ ก็ขำๆกันไปบางนิดนิดๆหน่อยๆนะครับก็ ดูกันนะครับดูกันว่าการทำงานเนี้ยนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลคุริงหรือทุกๆที่นะครับ พนักงานที่ส่งน้ำก็ต้องเอาน้ำ มาส่งเพราะว่า ชาวบ้านขัดสนนะครับ ขัดสนมาก เรื่องการ น้ำ อุปโภคบริโภคนะครับ ขัดสนก็ต้องนำมาส่งนะครับ อันนี้บนหลังรถครับเพราะต้องปีนขึ้นไปเพื่อควบคุมวาล์วครับควบคุมวาล์ว ที่ดันน้ำลงไปนะครับในโอ่งน้ำนะครับ ก็เรียกว่ามองมุมสูง อืมนะครับ ต้องขออภัยบางครั้งอาจจะมีแกแอมกับไอไปบ้าง <coughs> นะครับ พูดมากเป็นเรื่องปกติ น้ำลายติดคอนะครับ อันนี้มุมสูงครับสวยครับวิวทิวทัศน์ของหมู่สี่นะครับตำบลคุริงนะครับผม ก็โอเคครับ ฝากกันไว้ นี่แหละครับ คือการทำงานนะครับ การทำงานงานคืองานนะครับงานคืองานสวัสดี